สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆ มาฝากคือเก่าครับ เมนูปลาหมึกต้มตะไคร้ครับ ต้มตะไคร้หอมๆ ซดน้ำร้อนๆ ครับ รองคอดีเป็นตาหน่ายเด้อครับ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้ปลาหมึกกระดองมานะครับ กับหมึกกล้วยรวมกันครึ่งกิโลครับ ส่วนเครื่องก็ได้มีตะไคร้ หอมแดง พริก มะนาว ใบกะเพรา อันดับแรกเราก็มาซอยตะไคร้ก่อนเด้อครับ ซอยตะไคร้หลายๆ ครับ จั่งสิได้หอมๆ หอมแดงเราก็บุบเด้อครับ บุบให้มันแตก ใบมะกรูดฉีกครับ มื้อนี้ใช้พริกสามอย่างเด้อครับ พริกกะเหรี่ยงครับ พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็พริกแดงจินดาเด้อครับ ซอยได้เพิ่มสีสันครับพี่น้อง มะนาวครับ นี่ครับใบกะเพรางามๆ เลย ส่วนปลาหมึกผมก็สิล้างจักสองสามน้ำพู้นล่ะครับ ล้างให้สะอาดเลย แล้วก็ผมสิแช่น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณจัก 2-3 นาทีครับ แล้วเราจั่งล้างออกครับ จั่งสิบ่มีกลิ่นคาวเด้อครับ นี่ครับ สะอาดๆ เลย มาเริ่มต้มกันเลยนะครับ ใส่น้ำประมาณครึ่งลิตรครับ ตามด้วยซุปก้อนครับ บักขามเปียก แล้วก็ผงนัวนะครับ ตามด้วยเครื่องต้มครับ น้ำปลาครับ หลังจากนั้นก็ต้มให้มันเดือดให้กลิ่นพวกเครื่องมันออกเลยนะครับ แล้วก็เอาปลาหมึกลงครับ พอปลาหมึกเริ่มสุกเราจั่งคนเด้อครับ แล้วก็ชิมเบิ่งเด้อครับ ปรุงรสตามมักกันละครับ พอแต่เสร็จแล้วผมก็สิใส่พริกครับ กับใบกะเพรา คนๆ ให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สเลย สุดท้ายก็มะนาวเด้อครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง พร้อมจวดครับ